ไม่ต้องบนที่ไหนว่าบทนี้ก่อนนอน 5 นาที เจ้ากรรมนายเวรพอใจให้พรประทานโชคลาภ สวัสดีครับท่านผู้ฟัง พบกันทางช่องไร้สาระชาแนลกันอีกเช่นเคยครับ ในวันนี้มีเรื่องราวดีๆ มาฝากท่านผู้ฟังกันอีกเช่นเคยครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะครับ การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง ไม่ต้องบนที่ไหนว่าบทนี้ก่อนนอน 5 นาที เจ้ากรรมนายเวรพอใจให้พรประทานโชคลาภ ท่านผู้ฟังครับ การสวดมนต์ก่อนนอน เป็นวิธีทำจิตใจให้สงบมีสมาธิ ทำให้หลับสบาย ซึ่งบทสวดมนต์นั้นมีทั้งแบบสั้น แบบเต็ม พร้อมคำแปล สำหรับคนที่ต้องการสวดมนต์ แต่ไม่ค่อยมีเวลา หรือไม่สามารถนั่งสวดมนต์ได้นานๆนั้น สามารถสวดมนต์ได้อย่างสบายใจ ด้วยบทสวดมนต์ก่อนนอนแบบสั้นๆ ถึงแม้จะเป็นบทสวดมนต์แบบสั้นๆ แต่ก็มีครบทุกบทที่จำเป็นในการภาวนา เจริญจิต และแผ่บุญส่วนกุศลไปให้สรรพสัตว์น้อยใหญ่ทั้งหลายได้อย่างครบถ้วน ซึ่งในวันนี้ไร้สาระชาแนลน้อมนำเสนอบทสวดมนต์ก่อนนอน เริ่มต้นควรทำจิตใจให้สงบมีสมาธิ รำลึกถึงคุณบิดามารดา ครูบาอาจารย์ก่อนเสมอ และทำการกราบพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์สามครั้ง แล้วจึงเริ่มกล่าวบทสวดมนต์โดยความเคารพ กล่าวคำบูชาพระก่อนเป็นอันดับแรก และตามด้วยบทอื่นๆ ตามลำดับ กล่าวคำบูชาพระ อิมินา สักกาเรนะ ตัง พุทธัง อภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ ตัง ธัมมัง อภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ ตัง สังฆัง อภิปูชยามิ บูชาพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเท มิ Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. บทแผ่เมตตาแก่ตนเอง พร้อมคำแปล Ahaṃ sukhito homi ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข Niddukkho homi ปราศจากความทุกข์ Avero homi ปราศจากเวร Abyāpajjho homi ปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง Anīgho homi ปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ Sukhī attānaṃ pariharāmi มีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด คำแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์พร้อมคำแปล Sabbe sattā สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น Averā hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย Abyāpajjhā hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย Anīghā hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย Sukhī attānaṃ pariharantu จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด บทแผ่ส่วนกุศลให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย Idaṃ me mātāpitūnaṃ hotu, sukhitā hontu mātāpitaro. ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่บิดามารดาของข้าพเจ้า ขอให้บิดามารดาของข้าพเจ้า จงมีความสุข Idaṃ me ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุข Idaṃ me garu-upajjhāyācariyānaṃ hotu, sukhitā hontu guru-upajjhāyācariyā. ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้า มีความสุข Idaṃ sabbadevatānaṃ hotu, sukhitā hontu sabbe devā. ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข Idaṃ sabbapetānaṃ hotu, sukhitā hontu sabbe petā. ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข Idaṃ sabbaverīnaṃ hotu, sukhitā hontu sabbe verī. ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข Idaṃ sabbasattānaṃ hotu, sukhitā hontu sabbe sattā. ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขทุกทั่วหน้ากันเทอญ ท่านผู้ฟังครับ นอกจากนี้ โบราณกาลยังได้กล่าวถึงอานิสงส์ของการสวดมนต์ไว้อย่างมากมายดังต่อไปนี้ 1. ทำให้สุขภาพดี การสวดมนต์ได้ออกเสียงช่วยให้ปอดได้ทำงาน เมื่อปอดทำงาน เลือดลมก็เดินสะดวก เมื่อเลือดลมเดินสะดวก ร่างกายก็สดชื่น 2. คลายความเครียด ขณะสวดมนต์ จิตจดจ่ออยู่กับบทสวด สมองไม่ได้คิดในเรื่องที่ทำให้เครียด จึงทำให้อารมณ์ผ่องใส ผ่อนคลายความเครียด 3. เพิ่มพูนศรัทธาในพระรัตนตรัย บทสวดมนต์แต่ละบทเป็นการรำลึกถึงคุณของพระรัตนตรัย เมื่อสวดบ่อยๆ จิตก็จะยิ่งแนบแน่นอยู่กับพระรัตนตรัย 4. ขันติบารมีเพิ่มพูน ขณะสวดมนต์ต้องใช้ความอดทน เพื่อเอาชนะอาการปวดเมื่อยทั้งร่างกาย ตลอดถึงอารมณ์ฝ่ายต่ำทั้งหลายที่มีความเกียจคร้าน ยิ่งสวดบ่อยๆ ความอดทนก็จะเพิ่มพูนยิ่งขึ้น 5. จิตสงบตั้งมั่นเป็นสมาธิ ขณะสวดมนต์จิตจดจ่ออยู่กับบทสวด ไม่วอกแวกฟุ้งซ่านไปในที่อื่น จึงทำให้จิตใจสงบเกิดเป็นสมาธิมั่นคง 6. บุญบารมีเพิ่มพูน ในขณะสวดมนต์ จิตใจย่อมปราศจากกิเลส มีความโลภ ความโกรธ ความหลง จึงได้ชื่อว่าเกิดบุญบารมี บุญบารมีนี้เมื่อสั่งสมมากๆเข้า ก็จะเป็นทุนสนับสนุนให้บรรลุผลตามที่เราต้องการ 7. จิตใจอ่อนโยนมีเมตตา การแผ่เมตตาหลังการสวดมนต์เป็นการส่งความปรารถนาดีไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลาย ลดละมานะทิฏฐิความเห็นแก่ตัว เป็นอุบายกำจัดความโกรธในใจให้เบาบางและลดน้อยลง ทำให้จิตใจปราศจากความโกรธและพบแต่ความสุข 8. เกิดความเป็นสิริมงคล การสวดมนต์เป็นการทำความดีพร้อมกันทั้งกายวาจาใจ การทำความดี พูดดี คิดดี ย่อมเป็นสิริมงคลแก่ตัวเอง 9. เทวดารักษา ผู้ที่ประกอบกรรมดีทางกายวาจาใจ ย่อมเป็นที่รักของเหล่าเทวดา และการที่เราได้แผ่เมตตาให้แก่เทวดานั้น ก็ยิ่งจะเป็นที่รักของเทวดามากขึ้น 10. ปัญญาเกิด การสวดมนต์พร้อมคำแปลทำให้ได้รู้และเข้าใจถึงความหมายและบทสวดมนต์นั้นๆ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆ ที่นำมาฝากทุกท่านในวันนี้ ฝากทุกท่านร่วมแชร์เรื่องราวดีๆเหล่านี้เพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง สำหรับวันนี้ขอบพระคุณและสวัสดีครับ